สถานีต่อไป ตลาดพลู ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถโดยสารด่วนพิเศษ BRT ได้ที่สถานีนี้ Next station ตลาดพลู Interchange with BRT.
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ vlog พาชมชุมชนตลาดพลู1วันนะคะ สถานที่แรกที่เราไปก็คือ ตลาดพลูนั่นเองนะคะ โดยเราเดินจาก BTS ตลาดพลูเข้ามายังตลาดพลูนะคะ ประมาณอยู่ที่ 1 กิโลเมตร อันนี้เป็นบรรยากาศภายในตลาดพลูนะคะ โดยตลาดพลูจะประกอบไป2โซนด้วยกันนะคะ ก็คือโซนแรกจะอยู่บริเวณรางรถไฟ แล้วก็โซนที่2จะอยู่ถัดมานะคะ สถานที่ที่2ที่เราไปนะคะ คือโรงเจเสียงเข่งตึ้งค่ะ ตรงนี้จะมีคุณลุงหนุนคอยให้ข้อมูลอยู่ภายในนะคะ ไปชมคลิปสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
ค่ะคุณลุงชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับชื่อหนุนครับ
ชื่อหนุนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณลุงอยู่ทำงานที่นี่มานานหรือยังคะ
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วใช่ไหมคะแล้วโรงเจตรงเนี้ยค่ะแบบก่อตั้งมานานหรือยังคะแบบ
ครับ ร่วม100 ปีครับ
ร่วม100 ปีใช่ไหมคะอ๋อแล้วแบบจากสมัยก่อนจนถึงสมัยนี้แบบโรงเจนี้เปลี่ยนไปเยอะไหมคะ
ใช่ครับ ก็มีบางอย่างที่เปลี่ยนครับอย่างซุ้มประตูเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่
อ๋อเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแบบ แล้วนักท่องเที่ยวเป็นไงบ้างคะแบบเขามาเป็นช่วงๆหรือว่าแบบมี
ใช่ เขาจะมาเป็นช่วงๆบางทีพวกนักเรียนเขาก็มาสัมมนาอะไรในเนี้ย
แล้ว อ๋อมีส
มาทำกิจกรรมมาทำความสะอาดส่งโรงเรียนอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วในเนี้ยค่ะที่คุณลุงบอกว่ายังเหมือนเดิมอะค่ะแบบมีส่วนไหนที่ยังคงรักษาคงเดิมไว้บ้างไหมคะ
ด้านหลังส่วนมากจะเป็นด้านหลัง
อ๋อส่วนมากจะเป็นด้านหลังพวกพระพุทธรูปอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
โอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็เดินมาดูข้างหลังตามที่คุณลุงได้บอกกัน ก็จะประกอบไปด้วยโซนพระพุทธรูปต่างๆ แล้วก็เป็นโซนจัดแสดงโชว์เกี่ยวกับวัดนะคะ อันนี้เป็นตอนที่คุณลุงพาทัวร์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยห้องครัว แล้วก็มีที่พักอาศัยเก่าของคนในโรงเจนะคะ ไว้สำหรับพักอาศัย อันนี้คุณลุงให้ความรู้มาเยอะมากเลยค่ะ โอเค ต่อมานะคะ เราเดินทางมาที่วัดราชคฤห์วรมหาวิหารนะคะ หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามของวัดมอญ เพราะเกิดมาจากความร่วมมือกันของชาวไทยเชื้อสายมอญนะคะ ร่วมกันสร้างวัดนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา นอกจากนี้นะคะ ยังมีบทบาทเป็นโรงเรียนให้นักเรียนชาวไทยได้เรียนอีกด้วยค่ะ ก็ไปชมกับบรรยากาศบางส่วนภายในวัดได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปเราไปกันที่วัดอินทารามวรวิหารนะคะ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีค่ะ วัดนี้มีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าเป็นวัดที่ก่อตั้งตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีนะคะ แล้วก็เป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ โดยพื้นที่ภายในวัดจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกัน คือพระอุโบสถเดิมกับพระอุโบสถใหม่นะคะ เพราะว่ามีการตัดผ่านของรถไฟสายมหาชัยนะคะ มาตัดผ่านพื้นที่บริเวณหลังวัดค่ะ ก็ไปชมบรรยากาศภายในวัดได้เลยค่ะ
ศาลมีทั้งหมด30แผ่น เพราะฉะนั้นนี่คือเตียงแท้ๆของท่านที่ท่านเคยใช้นั่งกรรมฐาน เพราะฉะนั้นวัดนี้ได้มีพระเสรียงคาและอัฐิพระองค์ มีพระอัฐิพระองค์มา
โอเคค่ะ และสถานที่สุดท้ายที่เราจะไปกันก็คือตุ้ยหมูกระทะณตลาดพลูนะคะ ก็เป็นการปิดวันอย่างสวยงามหมูกระทะอร่อยมากสำหรับวันนี้ สนุกมากๆเลยค่ะ ก็ยังไงก็ขอจบบอกไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ